สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลบ้านเรามาคุยกันครับ คือมันเป็นแค่ประกาศสั้นๆนะครับ ประกาศเดียวเลย แต่เชื่อเถอะครับว่าเบื้องหลังมันอาจจะเป็นการขยับตัวครั้งใหญ่มากๆเลยก็ได้
แล้วคำถามที่ทุกคนในวงการตอนนี้จับตาดูกันอยู่เลยก็คือ เฮ้ย แล้วอะไรล่ะ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งต่อไป ที่จะมาเขย่าวงการการเงินดิจิทัลของไทย จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่กระโดดเข้ามา และคำตอบเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเริ่มมาจากผู้เล่นรายใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ Bitazza Thailand นั่นเอง หลายๆ คนก็คงรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ในฐานะ Exchange สินทรัพย์ดิจิทัลเจ้าสำคัญของบ้านเรา คือล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งจะส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณบางอย่างออกมาครับ
และนี่เลยครับ ชื่อของโปรเจกต์ที่ว่าก็คือ Bitazza DigiPay อือหือ แค่ฟังชื่อก็พอจะเดาทางออกแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันต้องเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินดิจิทัลแน่ๆ ชื่อนี้ต้องจำไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะไม่แน่ว่าอีกไม่นาน มันอาจจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราเลยก็ได้
เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาแกะรอยกันดีกว่า คืออย่างที่บอกไป ประกาศที่ออกมาเนี่ยมันสั้นมากๆ สั้นจริงๆ แต่ในความสั้นของมันเนี่ยมันมีkeyword อยู่ 2 คำ 2 คำเท่านั้นเลย ที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ให้เราไขปริศนานี้ได้ แล้วจะบอกว่าแต่ละคำเนี่ยความหมายเบื้องหลังมันไม่ธรรมดาเลยครับ
คำใบ้แรกเลยนะครับคือคำว่าโปรเจกต์ใหญ่ คือคำคำนี้เนี่ยมันบอกเราชัดเลยนะว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่การอัปเดตแอปเล็กๆ น้อยๆ นะ หรือแบบเพิ่มปุ่ม เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการเคลื่อนไหวในระดับกลยุทธ์ ที่ต้องใช้ทั้งเงินทุนมหาศาล แล้วก็มีเป้าหมายที่แบบใหญ่มากๆ มันเหมือนการประกาศก้องเลยว่าเรากำลังจะทำอะไรที่มันเปลี่ยนเกมจริง ๆ
ทีนี้มาถึงคำใบ้ที่ 2 ซึ่งคำนี้แหละครับคือหมัดฮุกเลยคำว่า พันธมิตรระดับชาติ โอ้โห คำนี้คำเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนภาพทั้งหมดได้เลยนะ เพราะมันไม่ได้หมายถึงการไปจับมือกับสตาร์ทอัพเล็ก ๆ ทั่วไป แต่นี่เรากำลังพูดถึงการร่วมมือกับองค์กรระดับประเทศ อาจจะเป็นแบงก์ยักษ์ใหญ่ รัฐวิสาหกิจ หรือไม่ก็บริษัทมหาชนที่มีnetwork อยู่ทั่วประเทศแล้ว ซึ่งนั่นมันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงความน่าเชื่อถือ และฐานลูกค้ามหาศาลที่จะได้มาแบบทันทีเลย
แล้วพอเราเอาสองคำใบ้นี้ โปรเจกต์ใหญ่ กับพันธมิตรระดับชาติมารวมกัน โอ้โห ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ คือนี่มันเป็นเกมใหญ่ที่ตั้งเป้าจะผลักดันสินทรัพย์ดิจิทัลให้เข้าไปอยู่ในชีวิตของคนทั่วไปให้ได้ คือเข้าไปอยู่ในกระแสหลักเลย โดยอาศัยบารมี อาศัยความแข็งแกร่งของ partner ระดับประเทศเนี่ยแหละ มาสร้างความเชื่อมั่นทำให้คนธรรมดาทั่วไปรู้สึกว่า เออ มันปลอดภัยนะ มันน่าใช้งานนะ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ จากปัจจุบันเนี่ยที่เราจ่ายเงินกันด้วย QR code ของแบงก์เป็นหลัก แล้วคริปโตก็เป็นแค่สินทรัพย์ที่เอาไว้ลงทุน เก็บไว้ใน Exchange ทีนี้ลองจินตนาการถึงอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นกับ DigiPay ภาพที่เราสามารถใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยสแกนจ่ายค่ากาแฟ จ่ายค่าข้าวได้จริง ๆ มันคือการทลายกำแพงที่กั้นระหว่างโลกการเงินแบบเก่า กับโลกดิจิทัล ให้มันเชื่อมเข้าหากันแบบไร้รอยต่อเลย
โอเค แล้วสเต็ปต่อไปล่ะ เราต้องจับตาดูอะไรบ้าง มี 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่ต้องเกาะติดเลยครับ ข้อแรก ใคร ใครคือพันธมิตรระดับชาติที่ว่า การเปิดตัวพาร์ทเนอร์นี่แหละครับ จะเป็นตัวชี้วัดอนาคตของโปรเจกต์นี้เลย ข้อ 2 มันทำอะไรได้บ้าง ฟีเจอร์ของ DigiPay เนี่ย จะเจ๋งแค่ไหน สะดวกสบายขนาดไหน และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ จะเปิดให้เราได้ใช้กันจริง ๆ เมื่อไหร่
ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุด ว่า Bitazza DigiPay เนี่ยจะกลายเป็นสะพานเชื่อมที่ว่านั่นได้จริง ๆ หรือเปล่า สะพานที่จะทำให้โลกคริปโตที่หลายคนมองว่าซับซ้อน เข้ามาอยู่ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคนไทยได้สำเร็จเป็นครั้งแรกจริง ๆ หรือไม่ หรือนี่จะเป็นแค่อีกหนึ่งความพยายามที่น่าตื่นเต้น แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝัน คำตอบของเรื่องนี้ก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ